ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ มหกรรมการจัดการศึกษานะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ มาพร้อมกับโรงเรียนเทศบาล2วัดช่องลมก็น่ารักมากครับ ไปดูไปชมกันได้เลยนะครับ ถ่ายกันครับ
โอเค
ครับ
ครับผอ.
ครับมีท่านผอ.ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมาด้วยนะครับ มาด้วย มาด้วยนะครับโอเค เราน่ารักมากๆเลยนะครับ นักเรียนโรงเรียนเทศบาล5น่ารักมากๆเลยนะครับ ร่วมแสดง แล้วก็เป็นตัวแทนการแข่งขันระดับ เทศบาลไปร่วมแข่งขันระดับภาคกลางด้วยนะยอดเยี่ยมมากครับกดไลค์หน่อย ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ครับโอเคสุดยอดเลย โอเคเพื่อลูกสาว ทำดีมากครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นวุ้นแฟนซีนะคะ
เป็นรูปอะไรนะครับ
วุ้นแฟนซีค่ะ
วุ้นแฟนซีนะโอ้ ครับครับ แจกร่วมแจกในงานด้วยเนาะ อ๋อดีมากเลยครับ
เดี๋ยวชิมได้นะคะ
โอเค
เชิญนะคะ
ครับช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับ
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะ
กิจกรรมที่ดีมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ นำโดยท่านผอ.วัฒนาเจริญเปลี่ยนนะครับ และก็คณะครูโรงเรียนเทศบาล2นะครับ ได้มา ร่วมจัดนะครับกิจกรรมนะครับมหกรรมการจัดการศึกษาของจังหวัด ราชบุรีนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ ครับท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ได้มาร่วมด้วยนะครับมากิจกรรมครับ ครับโอเคครับครับขอบคุณครับ ครับก็จะมีฝ่ายรับรายงานตัวลงทะเบียนตรงนี้นะครับตอนนี้ ฝ่ายรับรายงานตัวนะครับครับก็จะมีศึกษาภาคนะครับมาร่วมประชุมด้วยนะครับ ได้ร่วมด้วยนะวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างวันนี้
วันนี้ก็จะเป็นผลงานนะคะก็จะเป็นสบู่ดั่งใจค่ะ
สบู่
สบู่แบรนด์ดั่งใจค่ะ เป็นสบู่ที่เป็นฝีมือของนักเรียนนะคะ
อ๋อครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนค่ะ
ของโรงเรียนนะ
โรงเรียนท่ามะขามวิทยานะคะ
อ๋อท่ามะขามวิทยานะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่สาธิตนะท่ามะขามขอโทษทีโทษไม่ได้ดูท่ามะขามวิทยานะ โอ้ไป อยู่ที่นู่นแล้วเนาะบรรจุแล้วเนาะ
ยังค่ะ
อ๋อดีละดีละ โรงเรียนท่ามะขามวิทยานะครับต้อง
นี่ก็คือเป็นสบู่สมุนไพร แล้วก็จะเป็นโล่รางวัลล่าสุดของเรา
อ๋อครับครับ
นี้เราเป็นรางวัลผู้เสียสละค่ะที่
อ๋อ
เป็นข่าวค่ะ ที่มีนักเรียนที่มีจิตอาสาค่ะ มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ
ครับ
ที่เพื่อน มีรูปร่างพิการผิดรูปอะค่ะ ค่ะ รางวัลล่าสุดที่โรงเรียนท่ามะขามวิทยาของเราได้นะคะ ก็จะเป็น
ครับ
รางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมนะคะ
อ๋อนี่
อันนี้ เป็นกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ นักเรียนชั้นม.1 ค่ะที่ได้อุ้มเพื่อนที่มีรูปร่างพิการผิดรูปอะค่ะ
ครับ
กระดูกผิดรูปอะค่ะ
อืม
ให้ได้มีโอกาสได้ขึ้นชั้นเรียน เพราะว่าเพื่อนเนี่ย เคลื่อนตัวที่จะขึ้นชั้นเรียนลำบากค่ะ เพื่อนๆก็เลยช่วยกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วยแบกสัมภาระหรือว่าช่วยอุ้มเพื่อนไปที่ชั้นเรียนนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะช่วยกันดูแลค่ะ
ครับ อ๋อด้านนี้นะครับ
อันนี้จะเป็น รายวิชาค่ะ เป็นรายวิชา ปั้นค่ะ จะมีคุณครูสุเมธจันแดงค่ะ เป็นผู้ฝึกสอนนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนท่ามะขามวิทยาก็จะมีรางวัลในหลายๆด้านนะคะ
ครับครับมีด้านอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นถ้วยฟุตซอลค่ะ การแข่งขันฟุตซอลนะคะ รางวัลล่าสุดที่เราได้มาก็จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ ประเภทเยาวชน
ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะได้ถ้วยมาค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็
ครับ
อันนี้เป็นผลงานนะคะ ระดับชาติของโรงเรียนท่ามะขามวิทยาค่ะ ก็คือเครื่องตัดหน่อไม้
ครับ อืม
ค่ะ เราได้จดอนุสิทธิบัตรแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นผลงานที่เราได้ไปนำเสนอมาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ โอเค
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวธัญพรอินเหมรา ชื่อเล่นชื่อว่าแตงโมค่ะ เป็นนักเรียนของโรงเรียนท่ามะขามวิทยา หนูนะคะได้รับรางวัลนะคะ ก็คือเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานค่ะ แล้วก็ได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานนะคะมทสรุ่นที่ 12 จังหวัดราชบุรีค่ะ
ของโรงเรียน
ท่ามะขามวิทยาค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับยอดเยี่ยมมากโอเค
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดหนองกบนะคะ ขอนำเสนอหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงกับอาชีวศึกษาค่ะ ซึ่งในบูธของเรานะคะ จะนำเสนอในเรื่องของความเชื่อมโยงของหลักสูตรค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถนำวิชาที่เราจะทำมาค่ะ วิชามัดย้อมไป ทำการสอนในเรื่องของ สาขาสิ่งทอกับทางเทคนิคโพธารามได้ด้วยค่ะ <laughs> สั้น
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ครับนี่คือคณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัด ราชบุรีครับได้มานำเสนอผลงานครับทอผ้าด้วยนะครับ นี่โรงเรียน
เพื่อความเรียบร้อยในการ
อุดมวิทยาครับมาร่วมกิจกรรมด้วย
ในช่วงพิธีเปิดในช่วงเช้าช่วงแรกนะครับ
วันนี้
ขออนุญาตชี้แจงกำหนดวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก
ครับวันนี้คือโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีครับ
ท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านธนูขวัญเดชนะครับท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิด
มาร่วมรับ แสดงผลงานนะครับตอนนี้นะ นำผลงานมาร่วมแสดงด้วยนะ
กำหนดการคร่าวๆนะครับ เมื่อท่านประธาน
มีคณะครูอาจารย์ได้มาร่วมแสดงนิทรรศการด้วย
จะมีเพลงมหาฤกษ์ขึ้นนะครับเมื่อเพลงมหาฤกษ์ขึ้นขอความอนุเคราะห์ทุกท่านนะครับยืนขึ้นนะครับพอ
สาธิต เทศบาลเมืองราชบุรี
แล้วก็ท่านประธานเชิญทุกท่านให้นั่งลงนะครับ
นะครับตอนนี้
หลังจากนั้นนะครับก็
ครับสำหรับคลิปชมบรรยากาศการบูรณาการการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สรจิ๊บก้าวเดินต่อไปได้นะครับสวัสดีครับ